สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนค่าว กลุ่มจาวล้านนาตั้งหลาย วันนี้กระผมนายประดิษฐ์ เป็งเรือน จะได้นำเอาค่าว รณรงค์ น้ำใจคนไทยต้านภัยน้ำท่วมมานะครับ เชิญครับฟังได้ครับ อุทกภัย ยิ่งใหญ่แต่เล่า ป่าฮือโศกเศร้า ผู้คนล้มมาตาย ออกทีวีนั้น มันน่าใจหายน้ำท่วมเจียงไฮ้นักหนาปาปาน คนไข้ติดเตียงบ่มอยู่ใน บ้านละอ่อนและแม่มานแหมนั้น เขาบ่มีกิน บางพ้องถึงขั้นขึ้นอยู่หลังคาบ้านก็มี บ่ทันได้ขายเขาของอาหีบนี้ ขอเอาจีวี อยู่รอดก่อนเจ้า เขาของดีๆบ่มีภัย เฝ้า โจรขโมยเอาสินทรัพย์ ตอกย้ำซ้ำสองเข้าของย่อยยับ ลอยน้ำต่อหน้าหายไป หันออกข่าวนั้นมันน่าเจ็บน่าใจ คนยังจะได้ใจดำกำเศร้า เจียงใหม่แม่อายใจหายเนอเจ้า เอาชีวิตไปหกศพ ดอยลมดินไหล ไปหลายตลบ โจร พ่อหลวงบ้านนั้นนา ไหล ไปเป็นสิบ กิโลนั้นนานา ใจปั๊มแต่นา มาตายเสียจ้อย ย้อนมาใจ ใจหายละอ่อนน้อยถูกดินบนดอยไหลทับ บ้านหังบ้านเฮือนเสียหายจนปอย่อยยับทับถม อยู่หันสี่คน ภัยหลวงครั้งนี้มากับหาฝน แต่น้ำใจคนไทย ยิ่งใหญ่เหนือเจ้า ไหลมาเทมา อาหารกับข้าว บริจาคเงินทองสิ่งทรัพย์ หน่วยกู้ภัยมา มากขนานับหลายหน่วยงานหัน นั้นมา บินบันลือฤทธิ์แจกเงินนักงานา นำอาหารมา นักหนาปา ปาน กันจอมพลังช่วยเหลือเจ้าบ้าน นำทีมงานมากันนัก จัดสกีนามากันคึกคัก ช่วยเหลือคนเฒ่า ออกมา แม่มารเด็กน้อยมีแผ่วมัวมา บัวขาวก็มาอุ้มเอาคน เฒ่า ท่านอ้นอยู่ไกล ได้หับข่าวเศร้า เจียงไฮ้บ้านเฮา จมน้ำเปลี่ยมด้วยพระไทยอยู่ไกลเจนล้ำ มาช่วย ถึงบ้านถึงจอง นำเอาข้าวน้ำมากมายกายกองลุยแจกกลางกองถึงจองถึงบ้าน ในหลวงปวงไทยห่วงใยเสียง ทานพระราชทานสินทรัพย์ ส่วนพระองค์มา มากขนานับ ช่วยเหลือน้ำท่วมทั่วไทย ทหารนั้น ช่วยกันแก้ไข นำรถทางไป ลุยน้ำเหอเจ้า ถุงยังชีพพระราชทานอาหารกับข้าว ช่วยเหลือบรรเทาทั่วท้อง มหาวชิราบุญญาแซ่ซองคุ้มครองทั่วหน้าแดนไทย ข้าวซอใหญ่เขียนไว้เต้าอีจบเพียงเท่านี้ละนายเฮ้ยสวัสดีครับ